วันนี้ผมมี ช่างภาพคนหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักครับ บางคนก็บอกว่าภาพของเขาโคตรกาก <laughs> หลานของกูที่บ้านก็ถ่ายได้ บางคนก็บอกว่านี่แหละคือศิลปะ เขาคนนี้ก็คือ JUERGEN TELLER ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ผมเพิ่งรู้จัก JUERGEN TELLER ได้ไม่นาน น่าจะประมาณแบบ4 ปี 5 ปี ที่แล้วที่ผ่านมา เพราะว่างานแรกที่ผม เห็นนะก็คืองานที่ ลงใน IG ของ W Magazine ไม่รู้ว่าเรียก W หรือ W นะ แต่ผมเรียก W อะ ซึ่งเป็นงานที่ถ่าย ดาราฮอลลีวูดแบบ A-list อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่า เป็นงานที่ดูแล้วรู้สึกว่า เอา first impression ของผมก่อนนะ ผมดูแล้วรู้สึกว่าผมว้าวมาก แต่ ว้าวในแบบว่า เฮ้ย มึงกล้าว่ะ มึงแม่งเจ๋งว่ะ แม่งโคตรพังอะไรเงี้ย แต่ชาวเน็ต เมืองนอกก็จะแบบว่า what the fuck มึงเอามือถือถ่ายเหรอ ไม่แต่งภาพเลยเหรอ อะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดู เดี๋ยว ผมจะเลื่อนหน้า <laughs> ฟีด IG ของ W Magazine ให้ดูนะ แล้วคุณจะรู้ทันทีว่างานไหนคืองานของเจอร์เกน ผมเจอแล้ว นี่ โคตรเจ๋ง นี่เห็นไหมครับ JUERGEN TELLER แฮชแท็ก JUERGEN TELLER นี่คือใครครับ โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ หนึ่งดอก นี่ JUERGEN TELLER เป็นไง งานเขา เนี่ย เริ่มชัด เริ่มมานะครับ อันนี้ดูไปแล้วนะ โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ JUERGEN TELLER ถ่าย อันนี้อะไรเนี่ย ชาลเมลตัน JUERGEN TELLER ถ่าย ลิลลี่ กลาสโตน JUERGEN TELLER ถ่าย นี่ จูเลียน มัวร์ <laughs> ไลอัน กอสลิง นี่ จูดี้ ฟอสเตอร์ แต่อันนี้แบบไอ้รูปนี้ยังเท่อยู่ ผมว่าองค์ประกอบยังเท่อยู่ นี่ ดูนาตาลี พอร์ตแมน เป็นไงทุกคน โคตรเจ๋งมะ ถ่ายในร้านชำ ร้านอะไรเนี่ย ใช่ร้านชำปะวะ ร้านเสื้อผ้า คือรูปทั้งหมดเนี่ย ลงในนิตยสาร W Magazine ทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ นิโคลัสเคจ โอ้โห ไงล่ะ โอเค ก็ประมาณนี้งานเขาคร่าวๆที่อยู่ใน W Magazine ที่ทำให้ผมรู้จักเขานะ แล้วก็เริ่มแบบว่า ดูงานเขา ศึกษาวิธีการวิธีคิด ซึ่งผมชอบมาก แล้วแบบประวัติ แม่งโคตรพัง ประวัติแบบคร่าวๆเลยนะ คร่าวมากๆ JUERGEN TELLER เป็นคนเยอรมันโดยกำเนิดนะครับ เรียนถ่ายภาพในมิวนิก แล้วก็หนีทหาร <laughs> ไม่อยากเป็นทหาร ย้ายมาลอนดอนตอนอายุ22 แล้วก็เริ่มถ่ายภาพแบบงานเล็กๆน้อยๆ จน กระทั่งไปเตะตาแบรนด์ใหญ่ๆ แล้วก็งานของเขาเนี่ยจะมีลายเส้นที่ชัดเจนก็คือแบบความดิบอารมณ์ ของภาพที่มันแบบ คือมันอารมณ์ของภาพที่ผมเข้าใจในที่นี้นะสำหรับงานเขานะ ไม่ใช่อารมณ์ของตัวแบบ แต่เป็นอารมณ์ของ คนที่กำลังเห็นภาพนั้นนะ เข้าใจไหม ซึ่งมันค่อนข้างจะคล้ายๆกับพวกงาน painting งานศิลปะภาพวาดต่างๆที่เราไปดูตามแกลเลอรี่ ความสมจริง ความตลกร้าย แล้วก็แบบ retouch น้อย อย่างที่เปิดให้ดูคืองานเขาจะ retouch น้อย ไม่แบบว่า ไม่น่าพลาสติกอะ คือบางแฟชั่นบางภาพใช่ไหม มันจะแบบว่า เหมือนแบบเชี่ยหน้ากูเนียนมาก เหมือนยางอะ เหมือนพลาสติกอะไรเงี้ย แบบโคตรปลอมอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่JUERGENจะแบบว่าสัตว์ถ้ามึงหน้าปุมึงเรียบร้อยอะ โดน แล้วก็งานแจ้งเกิดเขาเนี่ย คืองานที่ถ่ายให้กับนิตยสารเยอรมัน เล่มหนึ่งผมอ่านไม่ออกอะ <laughs> เป็นภาษาเยอรมัน คือภาพอาจจะมี นางแบบเปลือยอกอยู่ แล้วเขียนคำว่า Versace โอเค ก็หลังจากแจ้งเกิดกับนิตยสารใน เยอรมันดังอะ เอาเป็นว่าแบรนด์แบบแบรนด์ไอ้พวกของแบรนด์เนมแฟชั่นก็มารุมถ่ายกับแกหมดเลย นอกจากงานที่เขาถ่ายให้กับแบรนด์ต่างงานเขาก็ยังได้รางวัลด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีแบบพวกผลงานการแสดงศิลปะ น่าจะเป็นแบบ feel ภาพถ่ายของเขาแหละ ที่ลอนดอน ปารีส มอสโก แล้วเขาก็ยังทำหนังสือภาพของเขาด้วย ชื่อโกซีในปี 1999 เขาถ่ายนางแบบที่เดินมาเขาเพื่อแบบ test งาน หน้ากล้องอะไรเงี้ย โดยที่แบบว่าไม่จัดอะไรเลย ก็คือถ่ายตามถนนหน้าประตูอะไรเงี้ย เขาถ่ายไม่หมดเลย I'm 50 ภาพตัวเอง โป๊ เพื่อสะท้อนวัย 50 โคตรบ้า แล้วก็มีงานที่แบบว่า สำหรับผม <laughs> ผมว่าแม่ง โคตรใจแข็งอะเป็นงานที่ รู้สึกว่าสะท้อนบาดแผล ในวัยเด็กของเขา เขาเคยจัดนิทรรศการแสดงภาพที่ชื่อว่า The Quick and the Dead เป็นการสำรวจบาดแผลตัวเองตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่ เขาเนี่ยก็จะแบกกล้องอะไปถ่ายแม่แล้วก็คนอื่นในครอบครัว กูเอากล้องติดตัวตลอด เจออะไรกูถ่ายหมด มันทำให้เขารู้สึกว่ามันกลายเป็นการ บำบัดเยียวยาบาดแผลของตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัวด้วย หลังจาก ที่แบบพ่อของเขาเนี่ยสิ้นไป ด้วยการ ขอต่อ ทำให้เขาเนี่ยเหมือนแบบพอเอากล้องพวกนี้ไปถ่ายใช่ไหมก็ทำให้เขาได้แบบรู้สึกว่า ทำให้เขาได้ใกล้ชิดครอบครัว ได้ใกล้ชิดแม่มากขึ้นถ่ายภาพ ครอบครัวครั้งนี้ น่าจะแบบเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแบบดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ที่หาแล้วผมแม่งบ้า เขาเขียนว่าและเพื่อสำรวจบาดแผลนี้เขาจึงแก้ผ้าทั้งตัวยืนเหยียบลูกฟุตบอลกีฬาที่พ่อเขาเกลียดมากต่อหน้าหลุมศพพ่อมือข้างนึงคีบบุหรี่ อีกข้างนึงถือเบียร์ แล้วก็กิน อ่ะแนวคิดนะครับ JUERGEN TELLER เขามีแนวคิดยังไงในการทำงาน ตัวเจอร์เกนเองนะครับมองประมาณว่าความสวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเขาเนี่ยเขาไม่แคร์นะว่าจะถ่ายแบบ เซเลบคนนั้นหรือใครก็ตาม จะอายุเท่าไหร่ จะผอมจะแห้งจะสวยจะอะไรเงี้ยเขาถ่ายหมดเขารู้สึกว่าเขาอะชอบสีผิวหนังของมนุษย์เว้ย คือเขามองว่า ไม่ว่าคุณจะเหี่ยวจะผอมจะอ้วนอะไรเงี้ย เขาบอกว่ามันสวยหมดเลยซึ่งแบบ ว้าวงานเก่าเขาอาจจะแบบว่าถ่ายภาพที่มันแบบมีความเปลือยค่อนข้างเยอะเขาเลยบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติมากคนเราทุกคนเกิดมาก็เปลือยอยู่แล้วซึ่งมันก็ ก็จริงอะผมอะเป็นคนที่ สนใจเรื่องแนวคิดมากกว่าเรื่องอุปกรณ์เพราะผมรู้สึกว่า ความสำคัญของแนวคิดอะมันค่อนข้างสะท้อนตัวตนของผลงานเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมถ่ายรูปหรือทำงานอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบบเฮ้ยต้องมีอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างงี้นะ นอกจากว่ามันจะจำเป็นจริงๆอะ ก็ด้วยความที่ ตัวเขาตัวตนเขาเป็นอย่างงี้นะแล้วก็ มาบวกกับการถ่ายภาพที่เขาชื่นชอบอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ตัวตนของเขาในงานของเขาอะในงานภาพถ่ายค่อนข้างชัดเจนมากๆ แต่ก็จริงๆแล้วพอผมดูอะผมรู้สึกว่างานเก่าๆเขาอะมันจะไม่โหดเหมือนตอนทำ W Magazine ที่ถ่ายโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์อะไรที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะคือมันจะเหมือนแบบว่ามันจะมีความ street มันเหมือนกับ งานแฟชั่นเท่ๆหน่อยคือผมรู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะเรื่องของ ตัว กล้องกับฟิล์มอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ที่น่าสนใจ เคทมอส ซึ่งไม่รู้เด็กสมัยนี้จะรู้จักไหมนะเมื่อก่อนดังมากอันนี้ก็คืองานในยุคแบบ เก่าของเขานะปี 98 สไตล์งานของเทเลอร์เนี่ยจะเน้นไปที่การใช้แสงธรรมชาติแสงธรรมชาติแบบ ธรรมชาติเลยไม่มี reflect ไม่มี <laughs> อะไรทั้งสิ้น แล้วก็อีกแบบนึงก็คือเขาจะถ่ายแบบ เปิดแฟลชจ้า ที่ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเหมือนเขาจะยิงแฟลชไปตรงๆไปเลยอะ โดยที่แบบไม่สนใจว่าแบบมันจะแข็งมันจะ อะไรด้วยเหตุผลสไตล์งานของเขาอะมันก็เลยทำให้ เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกอินเทอร์เน็ตมากเพราะว่า บางคนก็บอกว่ามึงถ่ายกาก มึงจัดแสงกากอะไรเงี้ย แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่า เนี่ยคืองานศิลปะ งานของเทเลอร์เนี่ยมันจะไม่สวยตามนิยาม ความสวยงามทั่วไปที่คุณจะไม่มีทางเห็นได้ตามแบบงานของช่างภาพคนอื่นแต่ว่าด้วยความที่เป็นสไตล์เงี้ยสไตล์ที่แบบว่าค่อนข้าง จัดจ้านทำให้เขาแบบว่าได้ร่วมงานกับแบรนด์ใหญ่ๆมากมายคนงงว่า มึงไปเอาใครมาถ่ายทำไมภาพแบบนี้มันถึงอยู่ในแคมเปญนี้ทำไมภาพถึงอยู่กับแบรนด์นี้อะไรอย่างนี้มันก็ค่อนข้างแบบว่าก็ go viral นิดนึงซึ่งผมมองว่าอันนี้ก็คือแบบว่าน่าจะเป็นความชาญฉลาดของตัวแบรนด์ด้วยที่รู้สึกว่าคนแบบนี้งานแบบนี้แม่งเหมาะกับการทำ marketing แบบไหนอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้แม่งก็เจ๋งนะไม่รู้ว่าแบบ คนดูจะคิดยังไงนะ เถียงก็ได้อันนี้อาจจะคิดไปเองนะคือเขารู้ว่าสไตล์ของเขาอะค่อนข้างชัดเจนแล้วใช้มัน เป็น marketing แบบหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะทำให้นี่แหละเป็นที่พูดถึงผมคิดว่าคนเรียนถ่ายภาพมาน่าจะแบบมันก็ถ่ายได้แหละให้กูเรียนมานะเว้ยจัดแสงบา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 ถูกไหมรู้แบบ รู้ทฤษฎีถ่ายภาพอะคือรู้แหละว่าต้องถ่ายยังไงให้สวยแต่กูไม่ถ่าย เพราะว่า กูอยากถ่ายในแบบของกูกูจะได้ดัง กูจะได้เป็นที่พูดถึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นวิธีที่แบบเจ๋งเหมือนกันเพื่อที่จะแบบว่าเผยแพร่ อะไรอะ โชว์ความเป็นตัวตน โชว์แนวคิดของตัวเองขายให้กับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแม่งโคตรเจ๋งเลยผมว่าช่างภาพแบบนี้เก่ง คือถ่ายสวยอะผมคิดว่า มันก็มีคนถ่ายเยอะแหละแต่ถ่ายแล้วรู้สึกอะทำให้คนรู้สึกแบบบางอย่างกับภาพอะไรเงี้ยมันค่อนข้างหายาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ JUERGEN TELLER ไม่รู้ว่าทุกคนจะอยู่ฝั่งไหนฝั่งแบบ มึงกากหรือมึงเก่งอะไรเงี้ย สำหรับผมผมว่าแม่งเก่ง บอกเลยว่าแม่งเก่งมาก JUERGEN TELLER ช่างภาพผู้เปลี่ยนนิยาม ความงามในโลกแฟชั่น ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าจะพยายามทำคลิปบ่อยๆ โอ้ยหายไปนานเป็นเดือนเจอครับ